kamenriderclimaxheroes。
สวัสดีเราผมเพื่อนน้องหมีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Kamen Rider Climax Hero กันต่อนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมมีเพื่อนๆหลายๆท่านส่ง Request เข้ามาให้พี่บีนั้นได้เล่น Mask Rider นะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยความล่าช้าในการทำคลิปด้วยนะ เอาล่ะในวันนี้นะครับผมพี่บีมี Request นะครับผมให้ไปเล่นเป็น Mask Rider Kabuto หรือ Tendo Soji ของเรานั่นเองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณชาคุโตฟอร์มนะครับผมสำหรับการส่ง Request Mask Rider Kabuto มานะครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งด้วยเลยนะครับผมนั่นก็คือคุณน้องกัปตันชิมกลิ่นนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาณที่นี้นะผมสำหรับการ Request Mask Rider Kabuto หรือ Tendo Soji ให้กับพี่บีได้เล่นนะครับผม เอาละ ถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วก็ โลกต่อไป Mask Rider Kabuto
お前もライダーなのか。
บอกไปเลยครับผมว่าในภาคนี้นะครับผมพี่เทพเทนโดของเราค่อนข้างจะเล่นยากนะครับผมเพราะว่าพี่เทพเทนโดนั้นมี skill counter นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าจังหวะไม่ดีก็ไม่ work ฮะ โอ้โหอย่าพึ่ง แน่เนี่ยจังหวะเคาน์เตอร์นะครับผมมันเป็นจังหวะที่เล่นยากนะครับผมสำหรับภาคนี้เลยนะอือ ไม่เป็นรอยความหล่อของพี่ไม่เป็นสองรองใครขอที่เต็มจากนั้นยังไง คือกับนี่เป็นไง skill play ผู้เล่นเออก็ไม่รู้เหมือนกันจะมี skill counter ไว้ทำไมนะเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมี skill ท่าที่เราสามารถที่จะเคาน์เตอร์ของฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับผมก็งงเหมือนกัน อุ้ยหืม ให้ผู้เล่นแบบว่าประมาณแบบว่าสงสัยไม่ได้เหรอนี่ไงตัดหล่อไปแล้วความหล่อเฮ้อ เฮ้อคุกกับนี่นี่เป็นไงเข้าข้างหลัง ไอ้กดผิด <laughs> อู้ ปึ๊บ โอ้จะหลบยังไงปึ๊บนี่เป็นไงนี่ถ้าไม่ใช่พี่เทพหลบไม่ได้แล้วจังหวะเมื่อกี้แน่ โอ้ยหลบผิดทางอืมเฮ้ยคุกกับนี่นี่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้อ อันแน่โอ้โหดูดิโคตรเซ็งนี่ป้าบเตะอีกรอบนึงจะเป็นรอยไฟชาร์จหล่อชาร์จแบบยืนหล่อแล้วหล่อคมกริบเอาไง นี่ไงกันไว้ก่อนเออเดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้ข้างหลังเฮ้ย เอาเด้อเฮ้ย ภาคนี้ไม่มีร่าง Final Form นะครับผมแต่ไม่เป็นไรหรอกความหล่อของพี่แกไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว โอ้โหยัดยกอกเฮ้ยหลบปิ๊บนี่ ชกกับ
ライダーキック。
ฮะ
手加減はしないぞ。
ภาคนี้นะเป็นภาคที่ท่าไม้ตายของคาบุโตะมีจังหวะที่หล่อมากเลยนะเพราะว่าภาคหลังๆมาเนี่ยในทางท่าเนี้ยมันดูมันดูเร็วไปจนมันไม่สมเป็นพิเทพเทนโดเลย
通りすがりの仮面ライダーだ。
ดูดิ โอ้โห อัดเลยเหรอฮะนี่นี่ไงเอาสิยืนหล่ออ่ะเออจังหวะนี้เรายืนหล่อเฮ้ยนี่ไม่ใช่ยืนหล่อ <laughs> ทุกกับดี <laughs> พอเล่นไปแล้วก็เก่งนะบอกไว้ก่อนนะพี่เทนโดอ่ะเฮ้ยถึงท่าจะลำบากในการเล่นหน่อยก็เถอะนี่แน่แน่ แน่แน่นี่นี่ เคาน์เตอร์กลับ อุตส่าห์เคาน์เตอร์อื้ออื้อ แหม่ จังหวะมันต่อเนื่องจังแวะฮือ สมเป็นตัวละครหลักในภาคนี้ฮือ ซึคาสะเหรอเฮ้อเอาไงอันแน่ อันแน่นี่นี่ วิ่งหลบ เอาหลบก่อนหนึ่งทีหนึ่ง นี่ไงแล้วยืนหลบเฮ้อ กดกดไม่ติด <laughs> ทีเขากดติดโอ้ ใจร้อยหรือเปล่าเฮ้อ เคาน์เตอร์วิปนี่เคาน์เตอร์ของคาบุโตะกลายเป็นไอ้นี่นะการกด special counter กลายเป็น warp หลบนะอันนี้เซ็งมากเลยนะ โคตรโคตรกดยากอ่ะ เนี่ยเห็นไหมจังหวะมันไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นโอ้โหโดนเคาน์เตอร์กันอย่างเดียวเลยได้งั้นแบบนี้ดีกว่านะเออ เอาแบบนี้ดีกว่าหล่อๆชิวๆสบายๆไปเนี่ย เฮ้อแต่ไงเฮ้อ เป็นเจ้าของซีรีส์ภาคนี้แล้วไงใครแคร์เฮ้อโอ้โหฟาดแน่หลบเดินเข้าไปแบบชิวๆ เอาเลย
クロックアップ。ライダーキック。
ฮะ โคตรหล่อ
俺が負けるは。俺に勝てると思ってるのか。
ผู้ก้าวไปสู่เส้นทางสวรรค์และปกครองทุกสิ่ง
新しいターゲット、
เฮ้ยเป็นไงถึงซีรีส์นี้เนี่ยถ้าเราตัดความสมจริงแล้วก็ตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยมันคือความเบียดแบบขั้นสุดเลยนะ
君だ。
<laughs> นี่ไงเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีจับเลยแน่โดนหลบในจังหวะนี้อือบอกเลยต้องโดนหลบฮะ เพราะทำอย่างอื่นไม่ได้เอาไงปิ๊บข้างหลังนี่ไงเออแต่ skill play นี้เขาเก่งนะพี่เทนโดเราอะเออบอกเลยว่าไอตัวละครสายระยะไกลเนี่ยมันสู้พี่เทพเราไม่ได้หรอก อันแน่ หลบทำไมอะเหรอเพราะว่าพี่เทพเทนโดเราเนี่ยเข้าระยะประชิดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าอย่างอื่นเลยอือแบบนี้ยังไงล่ะ หลบวิบนี่เป็นไง ชิวชิวเป็นไงแล้วจะเสียงหลบไปเพื่ออะไรวะเนี่ยตูฮึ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 นี่นี่นี่โอ้โหหลบได้ยังไงโอ้ย ฮึฟิบหลบนี่ไงยิงได้ไงฮึจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่โดนย่ำเยเฮ้ยดีเอ็นเฮ้ยถึงนายจะเก่งแล้วก็แต่ skill ของนายเป็น skill แพ้ทางของพี่เทพเทนโด หลบเอาให้ชิบหายหลบไปทันอือกันไปก่อน อันแน่ อันแน่ อื โอ้โหหลบ cock up ไม่ได้เออคุกกับนี่เฮ้ ภาคนี้มันหลบแบบนี้ป้าบ มาหน้าเข้าหลังเหรอวิบหลบใหม่โอ้โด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 เฮ้ อันแน่นี่อัดหลัง เยินแบบชิวๆไม่ต้องรีบเป็นพระเอกทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกวิบข้างหลังโอ้โห นึกว่าจะไม่โดนไม่เป็นไรยืนหล่อนี่เป็นไง อะไรจับฟาดสักหนึ่งที วิบ อันแน่อันแน่ วิบอย่างไงอันแน่อันแน่ ชาร์จให้เต็ม วิบนี่
クロックアップ。
เอาเลย Rider Kick ฮ่า
やはりその程度か。手加減はしないぞ。
ซีรีส์คาบุโตะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่บอกได้เลยว่ามาสเตอร์ทุกคนมีความเป็นเอกลักษณ์และหล่อเท่ทุกตัวเลยนะโคตรชอบเลย เล่นก่อนได้เปรียบใช่ไหมล่ะว่าแล้วเชียวเออภาคนี้มันเป็นแบบนี้แหละโอ้โหกิ้งหลบ จับฟาดดีไงเฮ้ยทำไมอยากสู้กับเพียเหรอเฮ้ยอยากสู้อุ้ย โอ้โห แน่แน่กิ้งหลบก่อนจับฟาดไปก่อนแบบชิวๆยืนแบบหล่อๆยืนแบบพระเอก ยืนแบบพระเอกเขาทำกันเขาทำกันแบบนี้โอ้โหหลบได้ไงวะเฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ไม่น่าจะหลบได้บอมตรงวิบ หายตัว เป็นจังหวะโดนเคาน์เตอร์มันโคตรเซ็งไงนะเมื่อกี้เรากะใช้ท่านี้นะฮะผมแต่ว่าพอดีเขาเข้าโจมตีเราในจังหวะนั้นนะผมก็เลยกลายเป็นจังหวะแทน โอ้โหเนี่ยเคาน์เตอร์ไม่ควรใช้เลยเฮ้ยเขากับ วิบหลบหายซ้ายขวานี่เป็นไงเขาเรียกว่าการ cock up สองจังหวะเฮ้ยคุกดี อ้าวแบบนี้ก็สวยดิยืนแบบนี้ก็สวยดิเฮ้ยจับโอ้โห แหมกันไปก่อนกันไปก่อนเออ เออ มาฮะเท่ากันแล้วเออเท่ากันแล้วเออเออ
当然の結果だ。俺に勝てると思ってるのか。
เออเล่นพิเทพเคนโดไปสักพักหนึ่งรู้สึกชินมือเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะ skill จะเล่นยากสักหน่อยเดียวแต่รู้สึกเป็นตัวละครที่บุกได้ดีจริงๆเลย เฮ้ย วิบ ปับโอ้โหกัดปักเลยจังหวะเมื่อกี้เฮ้ยเอาไง รอชาร์จก็ได้แน่แน่นี่นี่ เน้นๆเลยนะโอโดเลยเหรอไม่เป็นไร skill เรายืนหล่อแป๊บเดียววิบนี่ไง นี่เป็นไง skill เราแรงพอไหมล่ะโอโดเลยละ แหมไม่ควรจะใช้ skill counter กับตัวของโอโดเรยุสเกะเลยเพราะว่าเฮียแกมันแบบมันช้าไง มันเสียเวลาเออเฮ้ ว้าใหม่ อุ้ยเว็บหายหลังนี่ เฮ้ โดนไปอีกทีไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเปิดทางเขาเรียกว่า skill เปิดทาง โชว์เฮงชิงซะด้วยฟิปหลบ อุ้ย เกือบไป นี่ไงนี่ เคาน์เตอร์กันไปคนละเท <laughs> ป๊อบช็อต คือเกือบ <laughs> โอ้ยอุ้ยกูเรามารู้ได้ไงว่าเรามาทางนี้เว้ยเฮ้ยน่าแน่เป็นกระซัดฟอร์มก็น่าดูดูดู ได้เข้าข้างหลัง เอาเด้อ ไรเดอร์คิก ใส่ยังหล่อ
俺が負けるはずがない。手加減はしないぞ。
ก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับผมมาสไรเดอร์คาบุโตะในร่างของมาร์คฟอร์มนะครับผมหรือร่างตอนที่ยังไม่ cast off เนี่ยเขาจะไม่ค่อยนับเป็นมาสไรเดอร์เท่าไหร่นะ flip หลบ ตีแกฟาไปก่อนโชจิเออคุ้นๆนะเนี่ยเราอะฮะ หลบ <laughs> นี่ เป็นไงโชว์ไม่แบบนี้เอออะไรจะเข้ามาทำอะไรเก่งหลบอีกรอบหนึ่งโดโดโดนี่แม่หลบเหรอหูจังหวะเมื่อกี้มันหลบได้ไงโอ้โห skill ยาวพันเมตรจับฟาดซะหนึ่งทีได้คือกับ วิบนี่นี่ เล่นแบบชิวๆ ปั๊บเอาใหม่ดิ นี่อีกทีนึงจะเป็นอะไรไปเฮ้ยไม่ให้ดิ ไม่ให้ลุกอ่ะเออ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ในร่างของคออัพแม่งโคตรเบาเลยคุณสังเกตพลังเลยพลังเขาลดน้อยมากอ่ะนี่นี่ถูท่าแบบนี้ไม่ได้หรอก <laughs> วิบอะไรอ่ะเออเขาใช้กันแบบนี้นี่ <laughs> เขาใช้กันแบบนี้ เออ นอนเหรอนอนอ่ะนี่เกี่ยวงัดขึ้นมาเองฟิปหลบนี่นี่นี่เป็นไง <laughs> ปั๊บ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 หลบไปสองจังหวะมันอะไรกันเนี่ยเฮ้ย ปั๊บข้างหลังรอบหนึ่งก็ได้นี่ ไป เอาไง อันแน่ดูมันดูดูเฮียดู ภาษารอแบบรอชิวๆทีนี้ที่ฟอร์มเหรอคิดว่าสู้ได้เหรอคึกกับ นี่
クロックアップ。ライダーキック。
ฮะ
やはりその程度か。天の道を行き、全てを
คุณย่าเคยพูดไว้ ก้าวไปสู่วิถีสวรรค์และปกครองทุกสิ่ง เออเป็นไงเอาศูนย์เหรอ อ่านโอ้โหคุณฮิบิกิมันจะรู้ทันว่ะ ดูดู โอ้โหเฮ้ยคุณฮิบิกิ skill play ผู้เล่นสามรอบเลยเหรอ เอางั้นเหรอได้นะ อ่ะมา นี่เลยเออนี่เออ skill play สามรอบมันคืออะไรฮืออือ วิปกิ้งหลบวอนฮือฮือ วิป นี่ไง เอ้ skill play ผู้เล่นเขาให้ใช้กับผู้เล่นเฮ้ยไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าเอามาใช้กับผู้เล่นหมายถึงว่าผู้เล่นเป็นคนใช้จับไว้โอ้โหอันแน่นี่ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ซะงั้น อ้าวเอ้าเผาอะไรอ่ะเผาอะไรอือฝั่งตรงข้ามเขาก็มีเคาน์เตอร์ทำให้พี่เทพเทนโดในภาคนี้เขาเล่นยากเลย โอ้ยเผาอ่ะอืออือ ดูดูเฮ้ย อันแน่แล้ว skill counter เขาไม่ค่อยเดินไม่ค่อยโดนด้วย เฮ้ยฮิบิกิคู่เลยหน่อยนี่ไงฮิบิกิคู่เลยหน่อยเฮ้ยเราไม่มีร่าง Final Form ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราหรอกบอกไปก่อนนะฮึฮึฮึ กิ้งหลบ โอ้โห skill นี้แหม่ เก่งจริงเนี่ยเฮ้ยคุณพิกิใช้ได้เลยนี่เนาะหรือว่าเราคิดเล่นเกินไปแล้วว่าตอนนี้อืมโอเคปกติ เฟฟ <laughs> บอกปกติเยเกเอาอยู่เลยเว้ยฮึ หน่อยหน่อยหน่อยดูดูฟิปหลบนี่อือแหม่ เล่นหน่อยแล้วเอาใหญ่นะคุณฮิบิกิเฮ้ยเห็นว่าผมชอบซีรีส์คุณแล้วเอาใหญ่เลยนะคุณเหรอฮะฮึได้ฟิป อือ <laughs> ยังไม่พอมันยังไม่พอเออเอาเด้อคือกับ ฟาดโอ้หลบได้เหรอไงก็เล่นตรงๆนี่เหรอ มา เอาเลยเด้อ โอ้
俺が負けるはずがない。お前もライダーなのか。
พี่จะเทไปถึงไหนครับเนี่ยเฮ้ย รู้ไหมว่าตัวพี่ทำให้ผมเสีย figure ตัวพี่ไปตั้งกี่ตัวเฮ้ยในฮึบโอ้โหหลบเหรอเฮ้ยเอาไง อันแน่ ฟิปเข้าหลังอือ ชิวๆ ฟิป ปับตัดหลังอ๋อตัดหลังแล้วช็อต ฟิป ปับนี่ไง เอาไงชินจิเฮ้ย เอาปิ๊บตีเคาน์เตอร์ไปแก ดูเหมือนแรงนะแต่ท่านี้แรงกว่าอีกเนี่ยไอ้ท่าเตะธรรมดาเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านี้ยังดูแรงกว่าอีกนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมีเคาน์เตอร์ไว้ทำไมอุ้ย เว็บ เฮ้ มันต้องใช้แบบนี้เฮ้ดูไว้ skill ที่แท้ true สำหรับคนที่ใช่เฮ้ โอ้โห แน่แน่แน่นี่ ปั๊บหลบไปคนละทีสองทีแน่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 ผสมเป็นชินจิเออ แน่ อับ ฟิปหลบไม่ให้โอ้โหได้เหรอฟิปหลบ ชาร์จเต็มเหรอชาร์จเต็มแล้วไงใครแคร์ไอ้ไง เฮ้ยปับปับปับนี่ซัดสองจังหวะเขาเรียกว่าสอง step เอาไง อันแน่ว่าแล้วเชียวรอจังหวะเราสิเนอะเราก็รอจังหวะนี้เหมือนกัน
ライダーキック。
ฮ่า
そんな。手加減はしないぞ。
ขอขอบคุณผู้พัฒนา Kamen Rider Climax Zero หลังจากภาคนี้ไปเนี่ยพี่เทพเชนโดได้อัปเกรดมาพอสมควรนะฮะผมแล้วก็มีร่าง Naval Form ไอ้ร่าง Final Form ด้วย อันนี้โคตรชอบเลยฮือโอ้โหอือแบบนี้ได้เหรอ อันแน่ นี่ส่งไปก่อน เนาะตัดตัดฉาก cutscene ห้าเตะเนี่ย เบาไปเยอะเลย แน่ นี่นี่นี่เฮ้ ฟิปเคาน์เตอร์หลบ โอ้โหกดเคาน์เตอร์นะอือกดเคาน์เตอร์แล้วนะเออก็เกินไปนะฮือโมโมทาโรสฮืออืมโคทาโร่ไม่ใช่นี่เรียวทาโร่โคทาโร่แล้วมันดิวเดนโอ นี่ไม่คิดจะลอยเลยเหรอเฮ้ยไม่คิดจะตอบโต้เลยเหรอฮะเพราะว่าเราพูดผิดอ่ะเฮ้อเราพูดผิดนิดเดียวเฮ้ยดีเนี่ยสไลด์กลับไปเลยดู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 เอาแต่นอนเฮ้ยทำไมถึงเอาแต่นอนล่ะครับคุณจะเก็บมาหน้าไม่ใช่เฮ้ยนี่ ได้ข้างหลัง พออยู่ต่อหน้าระดับเทพแล้วก็มันก็ต้องแบบนี้แหละเอออะไรได้เวลายำเยแล้ว ฮุบ ลบอีกรอบหนึ่งนี่
クロックアップ。ライダーキック。
โอ้
俺が負けるは。俺に勝てると思ってるのか。
จับจังหวะดีๆเนี่ยบอกเลยว่ามาสเตอร์คาบุโตะเนี่ยเล่นเก่งมาก แต่ก็ยังคงเคืองเรื่องค่าเคาน์เตอร์เนี่ยแหละเคาน์เตอร์ที่ดีดันเป็นเคาน์เตอร์ที่เสียซะงั้นฟิปหลบจับตีฟาดไปก่อน อ๋อ โอ้ยโอ้โหมีสองจังหวะฮือ นั่นแน่นั่นแน่นี่นี่นี่ ดูดูดูโอ้โห ดูหน่อยเฮ้ย
肩を
นี่ต้อง skill นี้ เฮ้ยเป็นไงเสียสองหลอดแต่ไม่เป็นไร ไม่รอดอ่ะไม่ลุกอ่ะฮะเฮ้ยเฮ้ยน่าโอ้โหโดนเว้ยฟิปนี่นี่นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยมันไวใช่ไหมล่ะ แอบแอบรอบนี่เฮ้ย เขากลับ เขากลับ <laughs> ตกใจเลยนะสิ <laughs> ขนาดผู้เล่นยังตกใจเลย <laughs> กดสักสอง step นี่ฟาดไปหนึ่งทีแล้วยืนรอ ชาร์จอะไรจะวิ่งมาปะล่ะอุ้ย King Form King Form เหรอ <laughs> King Form บอกเลยว่า King Form มันอ่อนแอห้องนี้ King Form มันอ่อนแอนี่การเปลี่ยน King Form มาไม่ต่างอะไรกับการเออเปลี่ยนสถานะในการย่ำยีเป็นการถูกย่ำยีอ่ะไม่ไม่จะไม่โดน โอ้โหดูสิโคตรแรงเลยเออโคตรแรงเลยพี่เทพบอกว่าทำอะไรแหวะ นี่นี่นี่เออ อับปาบอัดอีกรอบหนึ่งโอ้โห เนี่ยจับโอ้แน่อันแน่โอ้โหไปยืนหล่ออุตส่าห์จะยืนหล่อซะหน่อยเดินไปชิวๆฟาดไปโดน <laughs> จังหวะนี้เหรอ
クロックアップ。
เอาเลยเลย โอ้
当然の結果だ。俺に勝てると思ってるのか。
เขาน่าจะยัดหมัดตรงมาเดี๋ยวเราจะลองเคาน์เตอร์กลับดู
俺に勝てると思っているのか。
เพราะว่า skill counter ของเอ skill อัดของหมัดของอิสะมันต้องเล่นตรงนี้แหละ โอ้โหกดไม่ทัน ไวเกิน โอ้โห เอาเรื่อง อื
思い知れ。
อเอาเรื่องนี่นาเฮ้ยใช้ได้เลยดิ
逃がさん。
เออเออใช้ได้เลยนี่นาจะเคาน์เตอร์ใส่ไม่ให้เหรอจังหวะมันอย่างนี้เหรอฮะ เฮ้ยโอ้โหดูดิโคตรเซ็งเลยดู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 อืมนี่นี่นี่ฟิปหลบปับปับปับนี่เฮ้ยลุกขึ้นมา
肩をつけ。
แป๊บนี่เฮ้ย เล่นหน่อยละเอาใหญ่นะพวกนายคือช็อตเอ้าเข้ามาหาเข้ามาหากันอย่างนี้ดิเหรอหลบ อัดเข้าไปตบกลับไปหนึ่งทีแล้วยืนรอนี่
まだまだ行くぞ。
เรามี skill ความเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่กลัวหรอกบอกคำเดียวเลยเฮ้ย
来い。
โอ้ยเฮ้ยผ่านมาได้ไงเฮ้ย
肩を。
แล้วอย่างเงี้ยหลบทันไหมล่ะดีเป็นไงตามทันมาเหรอเฮ้ยแต่จะตามความเร็วของฉันทันหรือเปล่าล่ะเฮ้ยเป็นแน่ ไง
神に祈れ。
อันแน่ อันแน่ดาบเหรอเออนี่ไงดาบเหรอเฮ้ยจะเอาดาบมาใช้กับพี่เทพเลยนะคิดได้ไงเอ้าเฮ้ย skill counter ไม่ติดเฮ้ยงงเลยเมื่อกี้ หุยหลบอ่ะนี่หลบเหรอหลบเหรอเออเอาเซ่เฮ้ย เฮ้ย อันแน่กิ้งหลบ เดินชิวๆเข้าไปฟันหนึ่งที
逃がさん。
สวยนี่ไง
クロックアップ。ライダーキック。
โอ้
嘘だ。戦が負けるなんて。
天の道は
โอเคมาลองดูใหม่
全てを司る。
เราจะเคาน์เตอร์ ทางนี้เป็นพุ่งบุกซะด้วย ฟิปแน่โอ้โห โอ้ย ให้ตายเถิดเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห skill สามจังหวะไม่เป็นไรเออเราเน้นช้าๆแต่มั่นคงบอกเลยเราเน้นช้าๆแต่มั่นคงหนุ่มไม่ลุกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเข้าไปหาเนี่ยเพราะว่าความเร็วเราเป็นความเร็วเหนือแสงอือ นี่ไงการพัฒนาการของฉันนั่นก็ไวยิ่งกว่าแสงอีกแล้วจะบอกให้นี่เป็นไงแป๊บเดียวเท่ากันเลยเออ นี่อะไรอะฮะ หลบฟิปโอ้โหขนาดหลบมาแล้วนี่นี่ไงเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใช้กด skill พิเศษเป็นเคาน์เตอร์พิเศษนะครับผมโอ้โห ดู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 มันยิงมันยิง แน่มันโอ้โหยิงไปชุดเลยเฮ้ยนี่ฟาดซะหนึ่งทีมันไส้เป็นการส่วนตัวแต่วันท้ายให้เต็ม
勝たん。
ปั๊บมาฟาดมาข้างหลังนี่หือก็เกินไปแล้วจังหวะเมื่อกี้เฮ้ยเนเนฟเฮ้ยเป็นเนเนฟเป็นแค่เนเนฟวิกหลบจับแน่กิ้งหลบแน่มันยิงมันยิง
こいつ
มันยิงได้ทุก step เลยเว้ยเฮ้ยฟิปหลบมาข้างหลังฟาดมาอีกหนึ่งทีถอดเฮ้ย เฮ้ยนี่คุณค่าที่คุณคู่ควรอ้าวเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ย แน่แน่ไม่ให้หรอกแน่นี่นี่นี่ หลบฟิปก่อนเออนี่ โอ้โหก่อแตกฟิปหลบฮึฮึนี่ไงแตกเหมือนกันเออเฮ้อแน่แน่ไม่ไอ้หนีไปโลกเออเฮ้อจังหวะนี้มันเป็นจังหวะย่ำเยเฮ้อจบจบไปซะเอาไว้หลบ <laughs> สวยเฮ้อ เอาเลย
ライダーキック。
ฮะ
俺が負けるはずがない。